หวานเด้อนาง
สบายดีพ่อค้า สบายดี
ของแปลกมาแล้ว FC ของแปลกมาแล้ว
10,000 บ่
10,000 กีบเด้อ
ฮะ ถั่วดิน มะเขือ มะนาว เผ็ด โอ้ หน่อนี่หลายเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้ ไปถ่ายก็เฮาก็บ่จัก
เขาเอิ้นหน่อหยังแม่
หน่ออ้อยหนู
อ้อยหนู
เออ โอ้ อ้อยหนูบ้านเฮา
หาก็ได้ยินชื่อมื้อนี้แหละ อ๋อ ของแซ่บ อาหารชั้นสูง ไข่มดแดง กองจักสิบ
ถ้วยละ 20 อ้าย
สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านท่าเดื่อ เมืองท่าแขก แขวง Khammouane คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวตลาดนัดบ้านท่างาม อยู่ฟากห้วยเบื้องนั้นเนาะ ตลาดเพิ่นเปิดทุกๆ ตอนแลงวันอาทิตย์ วันเสาร์เนาะ ขออภัยพี่น้อง บ่าวสอนเคยมาเลาะมาเที่ยวสองสามเทื่อ เที่ยวนี้มีเวลาก็เลยสิพาพี่น้องมาเลาะตื่มเนาะ เป็นตลาดที่บ่ใหญ่พอปานใด แต่ว่าอาหารการกินนี่ ปาโธ่ หลายนะพี่น้อง มีทั้งอาหารธรรมชาติ อาหารทะเล แล้วก็อื่นๆ อีก ไปติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้เวลา 4 โมงครึ่งเนาะ พอดีคนกำลังมาเลาะมาเที่ยว ก็คนหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตลาดนัดบ้านท่างาม ซื้อไม้แปลกก่อนพี่น้องไม้แปลกหมดละ
หวานป้าเด้อผักหวานเด้อนางเด้
สบายดีพ่อค้าสบายดี
อของแปลกมาแล้ว FC ของแปลกมาแล้ว
10,000บ่
10,000 กีบเด้อของแปลก
นี่ฮะ จองไว้อันนึงจองนั้นมาเอา
เออ 10,000 กีบ
เปลี่ยนเอาตัวนี้ ไม้แปลกหมดแล้ว โอ้มื้อนี้มีผักหวานเนาะ
มีผักหวานป่าเด้อมาแต่ยมราชผักหวาน้ป่าเด้อมื้อนี้ผักหวานธรรมชาติ
โอ มาไกลฮะอ่ะ เอาไว้นี่ก่อนเราจึงมาเอา
มีเห็ดเฟืองพร้อม
เอา ไว้นี่ก่อนมันหนัก
ใจ ผักหวานเด้อผักหวานเด้อ 10,000 กีบไข่30เด้อ
เห็ดเฟืองมังม่วง โอ้สุกกับน้องมังม่วงนี่
เออมะม่วงสุกๆมุกเขียวเลยเนี่ยมุกแก้วเท่าสุกคาต้นน่ะนะ
<laughs> โอ้ มังม่วงแก้วก็มีเหรอ
สุกคากกเลย
มีไวใช่ปะ
โดย
มาจากไทยบ่
โดย
โอ้มาจากทางไทย
จะถาม
ท่าพนม
โดย
โอ้
ไปเอาอยู่เลย
คักละคักละ
นี่ก็มาแต่ครับ
โอ้ยคอยก็มีนะ
โอ้ น้ำอันนั้น ใส่น้ำแข็งกันเนาะ
มะม่วงอ่อนก็มีเนาะ
มัน5,000
5,000 กีบ มา
ธรรมดานี่
คักคักเว้ย
มา
คุย
ซื้อน้ำกินที่โต
กับแจ่วปลาแดกคักได้ไง
น้ำมันไอ
มัน
โดย
นี่ มักใหญ่นึง
น้ำอะไรนี่น้ำธรรมดาดิ ไว้มากินน้ำเย็นนะนะ
5,000 กีบ แม่ค้า
ใจ
มันเท่าก็เหลือมัดเดียวเนาะ
เอาเลยฮะ
แม่นพี่เลยนี่
หาพอน้อยหนู
อ้อยหนู
นอ อ้อยหนู
นออยู่น้ำแคบของ
บ่เอ้า
บ่มันเป็นก๊กเขียวๆ
บ่เคยเห็นเลยไปแกงบ่ แกงกินบ่
แกงกินมันก็แซ่บ
เออบ่เคยเห็นเลยคือ
ช่อยออกแล้วก็แกงเลยช่อยออกแบบนี้แหละ
นออยู่แคมของเนาะ
เออนอน้ำแคบของ
โอ้ย
แกงเบิ้ลนั่นแหละเนาะ
พี่เลยนี่อันเท่าไหร่แม่
นี่
ข้าวต้มสาลี
สามสี่อันนี้10,000นี่
2 อัน 5บ่ ฮะสองอัน
มาเมะ ตามเมื่อเลย
2 อัน 5,000
เข้ามาในเลย ไป เข้ามาใน เอาหน่อยจะใส่มะม่วงนั่นเนาะ
มันสิเจ็บท้องยาย
กินจำนั้นแหละเอาเมื่อกินรถมันบ่ได้ใช่อันนี้
แม่น
มันบ่ได้ใช่เครื่องมันนะขอบใจ
โดยสองอัน 5บ่
เออ
เจ้าขายให้10เลยบ่โอ้ โอเคโอเคซะเอา ตัวดินมะเขือมะนาวเพชร ผักคะก็มีนะ คนหลายเป็นพิเศษนะมื้อนี้ ตลาดนัดบ้านท่างาม หมักถั่วหน่อไม้ก็มี ข้าวปุ้น
มันสิล้มแล้วนี่บ่เห็นบ่
หมักสาลีก็หลายนะ พี่น้องจากบ้านม่วงสุ่มบ้านท่าเรือเพิ่นเอามาขาย ปูปลาทะเลก็มีเนาะ ปลานิล
โอ้ย
โอ้
เจ้าของจักไปใช้
หน่อนี่หลายเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้ไปถ่ายก็เฮาก็บ่จักแล้ว
เขาเอิ้นหน่อหยังแม่
น้อยหนู
อ้อยหนู
เออหนูบ้านเฮา
โอ้ หาก็ได้ยินชื่อมื้อนี้แหละ <laughs> ที่ท่างามที่ท่าแขกนี่แหละหากบ่เคยเห็นหน่อไม้แบบนี้น่ะ
มันอยู่แถวน้ำของ
โอ้ หน่ออ้อยหนู
มันก็อยู่โดดเลย
อยู่ดอนบ่
เป็นหน่อไม้หน่อไอ้หนู อยู่โดดกลางน้ำ
หาก็เห็นมื้อนี้ โอ้ ชิ้นหมูก็มี ปลาทู อาหารทะเล เต็มหมดพี่น้อง
น้ำใหญ่แหละไข่อยู่
เป็นพี่น้องจากหลายบ้านเอามาเลาะมาจับจ่ายซื้อขายนะ จากดงใต้นะ บางเฮียง ดงซอก โพนไส้เนาะ แล้วก็บ้านอื่นอีก ก็เป็นแต่แซ่บแล้ววะ
เห็นบ่
ไม้เท่าไร
สองไม้ห้า
สองไม้5,000
โดย
ก็เป็นแต่แซ่บแล้วฮ้อนๆเนาะ เบิ่งเงินอยู่เด้อ จริงฮ้อนๆเลยเนาะ
ของไอ้เกียงเท่าไหร่ 25,000ของเกียง
เอามาชิมเลยน้องสาวต้องไปแต่แซ่บครับ
โดยเอาเลย
10,000เด้อ
เอา10,000เอาใส่ถุง60,000ใส่เจียวเลยบ่
โอ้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 ยว่าเก็บเองก็ได้ ยานลำบากน้อง
ใส่เจียวเลยบ่
โดย หัวใจเด้อหัวใจเด้อมักหัวใจ
เลือกเอาเลย
เออเอาตัวฮ้อนๆนี่ เอาแต่หัวใจเด้อ
เอาแต่หัวใจ
แม่น
เดี๋ยวมัน
เอา
นี่
บ่เอาตัวไม้หลาย
ไม่ได้นี่
เอานี่ก็ได้ซะอ่ะ เอาไตมันก็ได้เออเอา
เลย
ได้ขายดีเนาะ
โอ้ย
ฮอทดอกคือบ่ได้ขายพอปานใด
ก็จะเอาขึ้น
บ่
ปิ้งบ่ทัน
<laughs> คนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้แปลกแท้บัดนี้ คนหลายเด้อ
บ่หลาย
หึบ่หลายบ่นี่
หลายกว่านี้
โอ้ยังมีมื้อหลายกว่านี้อีก
โดย
โอ้ โอ้ไข่มดแดงก็มีนี่ อ๋อของแซ่บอาหารชั้นสูง ไข่มดแดงกองจักสิบ
ถ้วยละ20อ้าย
ถ้วยละ20,000เนาะ
โดย
มันหายากเลยเนาะ
ว่าต้องไปเลาะทั่วที่เดี๋ยวเขาจะเป็นวิน
ถ้วยละ20,000
หากะสิลงมา ไข่มดไข่มด
ไข่มดแดง
อ้าวบ่
อ๋อมีแต่แนวแซ่บเนาะฮ้านนี่เนาะ หอยหน่อไม้ มีขายว่ายา ยาก็ขายเนาะ <laughs> คักละ ยานวดยานั้น ผักติ้วของโอ้เป็นตาฮักเลยของนะ พอดีใส่ปลาขาว มะม่วงอ่อนเนาะ
เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ20,000กีบเด้อ
ขายเล่บ่เฮ็ดอ่ะ
เออ
บ่ได้เล่บ่
ยังบ่ทันเล่
ยังบ่ทันเล่เนาะ
เออบ่สิให้
<laughs> ยังบ่ทันฮอดโมง
โมงบ่ทันเล่
โดย เลาะมาเที่ยวได้พี่น้องในตลาดนัดบ้านท่างามใกล้กับบ้านดงใต้ใกล้กับบ้านท่าเรือม่วงสุ่มนี่ละ ของอยู่ของกินหลายนะเป็นตาเลาะเป็นตาช้อปปิ้งเนาะ หมักโมก็มี หมักโมกำลังหลายระยะนี้นะ เต็มคันรถเลยนะ โอ้เจ๋อ อันนี้เป็นใจกลางบ้านท่างามพี่น้อง ลัดไปทางบ้านบางเฮียง มีทางปูคอนกรีตเลย ขนาด ตลาดอาหารการกินก็หลายเนาะ สุดยอดเลย ตลาดนัดบ้านท่างามพี่น้อง ใกล้กับบ้านบางเฮียงพี่น้องบ้านบางเฮียงเราถือศาสนาคริสต์ พี่น้องบ้านท่างามเราถือศาสนาพุทธ อ๋อเพิ่นปูคอนกรีตยาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นสองบ้านที่อยู่ติดกันเลยได้ นี่ฮอดบ้านบังเฮียงแล้วเนี่ย บ้านบังเฮียงจะมีโบสถ์ บ้านท่างามสิมีวัด สองศาสนาแต่ว่าคนลาวคือกันเนาะพี่น้อง มาสอดใส่ทางใหญ่ทางลงไปหนองบกหรือว่าทางขึ้นเมืองท่าแขก เดี๋ยวสอดใส่ทางใหญ่พี่น้อง อันนี้เป็นทางลงไปหนองบกเนาะไปดงใต้พุ่นละ เอาละแม่ เดี๋ยวมาแม่ เราสอนไปเวียกอยู่ทางหนองบกน้อยนึงครับ ตอนนี้ก็เวลา5 โมงแล้วพี่น้อง มาแวะตลาดนัดก่อน โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดนี้มาสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สบายดี